ลิเวอร์พูล return match พบกับตูลูส ในการพบกันของถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกที่นัดแรกพวกเขาหงส์แดงลิเวอร์พูล ไล่ถล่มตูลูสไป 5-1 โดยทัพหงส์แดงนัดนี้มาเยือนด้วยผลงานชนะรวดทั้ง 3 นัดมี 9 คะแนนเต็มในกลุ่ม E โดยโอกาสผ่านเข้ารอบนั้นสดใสมากผิดกับทางฝั่งเจ้าถิ่นซึ่งยังต้องลุ้นหนักเนื่องจากเพิ่งจะมีแค่ 4 คะแนนโดยเยอร์เก้นคล็อป rotation ทีมแทบจะยกทีมผู้เล่นอย่างเบนโดกโคดี้กักโปวาตารุเอนโดฮาวิเอเลียตได้โอกาสลงสนามเป็นตัวจริงขณะที่เวอร์กิลฟานไดนั้นไม่มีชื่อติดทีม ไลอันกาเฟนแบกและเคอร์ติสโจนมีปัญหาด้านสภาพความฟิตหลุยส์ ดิอาซมีชื่อสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังรับทราบข่าวดีว่าคุณพ่อของเขาหลุยส์มาดูเอล ดิอาซนั้นถูกปล่อยตัวหลังจากตัวเขานั้นถูกลักพาตัวจากกลุ่ม ELN ไปนานถึง 12 วัน โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลได้สร้างความตื่นเต้นทุกเกมทุกเวลาโดยล่าสุดเล่นอยู่ดีๆคอสตาซิมิคาสทำหมูหกแจกโชคก่อนเลยก่อนที่สกอร์นั้นจะไหลเป็น 3-1 แต่ทีมเยือนโหมแรกจนกระทั่งได้ติโอโกโชตาซัดตีเตือนมาเป็น 3-2 ก่อนที่ดาม่าทดเวลาบาดเจ็บจะเร็วขวานซาอุซายิงประตูตีเสมอแต่เป็น VAR ที่ริบประตูคืน เพราะแฮนด์บอลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แต่ยังนำเป็นจ่าฝูงขอชนะอีก1นัดจาก2เกมก็จะทำให้เข้ารอบยูโรปาลีกทันที โดยผู้เล่นของเกมนี้ตูลูสมาในระบบ 5-3-2 กิโยมเลสเตส มิเคล เดสเลอร์ มุสซา ดิยาลา ลาสมุส นิโคไลเซน โลแกน คอสตา กาเบรียล โซโซ วินเซนต์ เซียโร คริสเตียน กัสเซเลส จูเนียร์ นิคลาส ชมิด อารอน เดินนุ่ม ไทดาลิงกา ผู้จัดการทีม กาเลส มาติเนส โนเบล โดยลิเวอร์พูลมาในระบบ 4-3-3 เควิน เคเลเฮอร์ คอสตาซิมิคาส โยเอล มาติป จาเรล คอนซา โจโกเมส ซึ่งนัดนี้รับบทเป็นกัปตันทีม ฮาวิเอเลียต วาตารุเอนโด อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เบนโดก โกดี้ กักโป และหลุยส์ ดิอาซ โดยหลังจบเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ตูลูสไป 3-2 BBC Sport เผยสถิติที่น่าสนใจหลังเกมยูโรป้าลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 ที่หงส์แดงลิเวอร์พูลออกไปแพ้ตูลูส 2-3 ซึ่งก็มีหนึ่งในสถิติที่ทำให้ดิโอโก้โจตากองหน้าตัวเก่งนั้นเสียสถิติส่วนตัวที่สามารถทำประตูแล้วทีมต้องชนะ ทั้งนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลเพิ่งจะแพ้เป็นครั้งที่ 2 ใน 28 เกมหลังสุดทุกรายการ ชนะ 19 เสมอ 7 หลังปาชัยตูลูส เป็นเกมพรีเมียร์ลีกที่หงส์แดงแพ้สเปอร์ 1-2 เมื่อเดือนกันยายน ลิเวอร์พูลเสีย 3 สถิติสุดแกร่งดังต่อไปนี้ ลิเวอร์พูลนั้นเสีย 3 ประตูในเกมเดียวเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ ลิเวอร์พูลได้ประตูจากการทำเข้าประตูตัวเองของคู่แข่งเป็นครั้งที่ 12 ในเกมฟุตบอลถ้วยยุโรป โดยเกมนี้ได้จากคริสเตียน กาเซเลส ผู้เล่นตูลูสในนาทีที่ 74 แพ้เป็นครั้งแรกในเกมที่ดิโอโก้โจตาทำประตูได้นับตั้งแต่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เมื่อปี 2020 หลังชนะ 32 เสมอ 6 ซึ่งหากรวมช่วงที่ยังอยู่กับ วูฟแฮมตันโจต้ายิงได้แล้วไม่แพ้ใครติดต่อกันถึง 60 เกมเลย นับตั้งแต่พ่ายแอสตันวิลล่า 1-4 เมื่อปี 2018 ก่อนจะเสียสถิตินี้กับตูลูส การที่ลิเวอร์พูลอดได้ประตูตีเสมอจนทำให้แพ้ตูลูสอาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของเชิดดำกรรมการในเกมดังกล่าว โดยหากอ้างอิงจากกฎยูฟ่ามันมีการระบุเองว่าถ้าบอลนั้นไปโดนส่วนอื่นของร่างกายก่อนที่จะมาโดนแขนหรือมือมันก็จะไม่ถือเป็นการทำแฮนด์บอล ซึ่งนั่นตรงกับกรณีนี้เพราะบอลมันไปโดนหน้าอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก่อน จอร์จี้ คาบาคอฟ ผู้ตัดสินชาวบัลแกเรียซึ่งทำหน้าที่ในเกมยูฟ่ายูโรป้าลีกนัดที่ตูลูสเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป 3-2 อาจจะตัดสินผิดพลาดที่ไม่ให้หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ประตูในช่วงท้ายเกม หากอ้างอิงจากกฎของสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่า ระบุเอาไว้ว่า หากบอลมันไปโดนส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายก่อนที่จะไหลไปโดนบริเวณแขนหรือมือของนักเตะคนเดียวกันมันก็จะไม่ถือว่าเป็นการทำแฮนด์บอลแต่อย่างใด ด้านเยอร์เก้นคล็อปป์กุนซือของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกม เชื่อว่า VAR สมควรอนุมัติประตู ซึ่งพวกเขายิงตีเสมอตูลูสช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เพราะนั่นไม่ใช่จังหวะแฮนด์บอล แต่ยอมรับมีสิ่งที่น่ากังวลคือฟอร์มการเล่นของลูกทีมในเกมที่บุกไปแพ้ตูลูส 3-2 ที่ผ่านมา คล็อปป์ให้สัมภาษณ์หลังเกมณสนามสเตเดียมเดตูลูสท่ามกลางเสียงร้องเพลงฉลองชัยของแฟนบอลเจ้าถิ่นที่ดังทะลุเข้ามาในห้องส่ง จนกุนซือเยอรมันเริ่มต้นด้วยการแสดงความไม่พอใจ ใครเป็นคนคิดให้จัดสัมภาษณ์สื่อที่นี่ นั่นคงเป็นคำถามที่น่าสนใจ งานนี้มีระเบียบพอกันกับฟอร์มการเล่นในสนามของพวกเราเลย ผมได้เห็นภาพช้าแล้ว สำหรับผมมันเป็นประตู 100% เพราะไม่ใช่ลูกแฮนด์บอลของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ ลูกบอลโดนหน้าอกของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ และพูดตามตรงนะ ผมไม่เห็นจังหวะบอลสัมผัสแขน แต่ผมจะตัดสินใจได้อย่างไร บางทีผู้ตัดสินอาจพิจารณาภาพในมุมอื่น และอีกเรื่องที่น่าสนใจคือ เรายิงประตูได้หลังจากจังหวะนี้เกิดขึ้นค่อนข้างนาน อย่างไรก็ตาม คืนนี้ความกังวลหลักของผมอยู่ที่ฟอร์มการเล่นของเรา เราต้องพัฒนาขึ้นอีกมาก เรามีความเข้มข้นและทุ่มเททุกอย่างแล้ว แต่ปัญหาคือการตัดสินใจพลาดในหลายจังหวะ เราเสียบอลง่ายเกินไป ขณะที่ตูลูสสามารถเอาชนะการดวลตัวต่อตัวแทบจะทุกจังหวะ และพวกเขาควรจะเป็นผู้ชนะแล้ว หากได้ประตูตีเสมอ เราคงรู้สึกดีกว่านี้ แต่เราต้องยอมรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้น ด้านโจโกเมสกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลซึ่งเกมนี้ได้ทำหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันทีม ออกมาให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกผิดหวังที่ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลพ่ายต่อตูลูส 2-3 เสียสถิติชนะรวดในศึกยูโรป้าลีก โดยชี้ว่าเกมป้องกันของทีมนั้นทำได้ไม่ดีพอ อย่างไรก็ตามโจโกเมสกลับมองว่าสาเหตุที่ทีมแพ้ในเกมนี้ เนื่องจากลิเวอร์พูลนั้นป้องกันเกมบุกของตูลูสไม่ได้ดีพอ เป็นเหตุให้โดนนำห่าง 2-0 และ 3-1 รวมถึงกลับมาตั้งหลักได้ช้าเกินไป หลังจากเป็นฝ่ายตามหลัง แต่ยืนยันว่าจะการันตีเข้ารอบให้ได้ในอีก 2 เกมที่เหลือ โดยแนวรับลิเวอร์พูลกล่าวว่ามันน่าผิดหวัง แต่เราไม่ควรตกเป็นฝ่ายตามหลัง แบบนั้นตั้งแต่แรก เราต้องพยายามเล่นเกมรับให้ดีขึ้นกว่านี้ และต่อสู้ในช่วงต้นเกมให้ดีกว่านี้ หลังจากคืนนี้เรายังมีโอกาสที่จะพยายามเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป เราต้องลุกขึ้นมาและเดินหน้าต่อไปอีกครั้ง ถึงมันจะน่าผิดหวัง แต่เรายังมีอีก2เกมให้ลุ้นผ่านเข้ารอบ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เป็นกำลังใจให้ทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปด้วย แอดขอแค่ว่า you will never walk alone คุณจะไม่มีวันเดินเดียวดายหงส์แดงลิเวอร์พูล